สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Msara Channel นะครับวันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ อากาศนะครับในช่วงเช้าของวันที่สิบสามมกราคมปรากฏการหมอกลงอย่างหนักครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา ยี่สิบสามนาทีเกือบเจ็ดโมงครึ่งแล้วครับหมอกลงอย่างหนักมองไม่เห็นเส้นทางกันเลยทีเดียว ต้องไปอย่างช้าๆนะครับ แต่อากาศไม่หนาวครับแต่หมอกลงอย่างเยอะ นะครับบริเวณรอบๆนะครับ นี่นะครับโอ้โห เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นครับแบบนี้ครับ บริเวณรอบๆนี่มีแต่ หมอกครับไม่ใช่ควันนะครับหมอกครับ โอ้โห ไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ช่อง Msara Channel ขอปิดรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ